ละครนางร้ายซัมเมอร์กำลังจะอวสานในวันพรุ่งนี้ แต่พระเอกตี๋หล่ออาเล็ก ธีรเดชฝากบอกสาวๆว่าไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่ากำลังจะมีงานใหม่มาให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง แหม ถ้าเป็นข้าวสวยเนี่ยก็ต้องเรียกว่ากำลังขึ้นหม้อเลยนะคะหนุ่มอาเล็ก
และต้องเรียกว่าเป็นบทบาทใหม่ที่จะมาทำให้บรรดาสาวๆรุ่นพี่ได้ชุ่มฉ่ำหัวใจกันด้วยล่ะค่ะ เพราะในละครก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลของค่ายมาสเตอร์วันหนุ่มอาเล็กจะสวมวิญญาณเป็นกฤษดา ผู้ช่วยหนุ่มรุ่นน้องที่แอบรักเจ้านายสาวรุ่นพี่ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนสาวจอยริลณีนั่นเอง ซึ่งในเรื่องนั้นโดนสาวจอยทั้งโขกทั้งสับ จิกใช้สารพัดแต่เจ้าตัวกลับไม่ย่อท้อ แถมยังแน่วแน่พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าถึงแม้อายุจะน้อยกว่า แต่ก็ทำให้ฟินได้นะครับผม
ผมเป็นลูกน้องครับเป็นเบ๊เป็นเลขาของตัวพี่จอยฮะคือเป็นลูกคนรวยมากๆอยู่แล้ว แล้วก็อยากมีนิตยสารเป็นของตัวเองฮะก็เลยเข้ามาฝึกงานมาทำงานอยากทำงานเองอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มาเจอพี่จอยแล้วพี่จอยก็จะ แบบไม่ชอบอะฮะก็จะจิกกัดใช้นู่นใช้นี่แต่ว่าผมก็อดทนแล้วก็ไปแอบชอบเขา
ในเรื่องนะคือ anti การแบบมีแฟนเด็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เจอเขาก็เหมือนแบบเด็กทั่วไปเราก็เลยแบบในเรื่องคือชอบข่มคนอื่น <laughs> ก็เลยแบบแอบข่มเขาเลยใช้เขาดูแบบว่าไม่อะไรแต่ว่าลึกๆแล้วก็จะแบบหวั่นไหวทุกครั้งที่มันจะเหมือนมีแบบใกล้ชิดเยอะเนาะมันจะมีซีนที่เหมือนแบบ
อ่าฮะ
ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบหวั่นไหวทุกครั้งแต่ก็ทำเป็นกลบเกลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ ก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลนะครับก็เป็นละคร romantic comedy แล้วก็มีเรื่องราววุ่นๆอะไรในเรื่องนี้เยอะมากมายก็อยากจะฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ